อูม วิยะดาใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะกินเงินเก่า ใช้ชีวิตอยู่ได้เพราะกินเงินเก่า ปัจจุบันอูม วิยะดาหลบตัวอยู่ป่าไร้งานในวงการ เพราะชีวิตโอบล้อมไปด้วยพลังงานความรักและความสุข นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างอูม วิยะดาอุมารินทร์จึงได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตในวัย 66 ปี โดยเธอได้เผยว่า เป็นระยะเวลากว่า 6 ปีแล้วที่มีโอกาสย้ายตามลูกชายและหลานๆไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติในจังหวัดเลย แถมยังได้เริ่มต้นโครงการเกษตรผสมผสานบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ติดแม่น้ำ เพื่อปลูกผัก ผลไม้ เลี้ยงสัตว์ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ อูม วิยะดาได้พูดด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจว่า ผลผลิตที่ได้ทั้งจากสัตว์และผักที่ปลูก ทำให้เธอแทบจะไม่ต้องใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันเลยแม้แต่น้อย เพราะด้วยวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายในต่างจังหวัด มีผักแลกข้าว มีไข่แลกเกลือ ทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปใช้ชีวิตในยุคสมัยก่อน ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อซื้อข้าวของสำหรับอุปโภคบริโภค ด้วยความที่แม่มีบ้านอยู่ที่จังหวัดเลย แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก ทั้งปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ แต่ว่าผลผลิตทั้งหมดแม่ไม่ได้ขายนะคะ แม่เอาไว้แลกกับบ้านข้างๆ อย่างเช่น เอามะนาวไปแลกข้าว เอาไข่เป็ดไปแลกเกลือ มันเหมือนเราได้ย้อนยุคกลับไปอยู่สมัยโบราณเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินซื้ออะไรเลย ถามว่าแม่ต้องปรับตัวเยอะไหม ก็เยอะนะคะ เพราะว่าแม่อยู่กรุงเทพมาตลอดชีวิต เคยคิดเหมือนกันในช่วงแรกๆว่าอาจจะอยู่ไม่ได้ แต่ปรากฏว่าพอได้ลองแล้วแม่มีความสุขมากเลย อากาศดี อากาศบริสุทธิ์ ได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ และถึงแม้ตัวเธอเองจะหลงรักการใช้ชีวิตในต่างจังหวัดมากแค่ไหน แต่หน้าที่ความรับผิดชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำงานในวงการบันเทิงก็ยังคงเป็นสิ่งที่เธอรัก และอยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆ ผ่านหน้าจอตลอดไป ถ้าสมมติว่าไม่มีงานในวงการทำแล้ว แม่ก็อยากจะอยู่ที่นั่นนานๆเหมือนกันนะคะ ทุกครั้งที่ไปอยู่ที่นั่น แม่ได้ปล่อยตัวตามสบาย ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องแต่งตัวสวยๆ แม่ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ เพราะแม่เองก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง อยากเดินไปเก็บผัก เก็บดอกอัญชัน เก็บใบกระถินของชาวบ้านก็ไม่มีใครว่า แต่ถ้ามาเก็บที่กรุงเทพ แบบนี้แม่โดนว่าแน่นอนเลย แม่ชอบชีวิตแบบนี้มาก แต่อย่างที่บอกหน้าที่การงานแม่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกัน เพราะถ้าไม่ทำงานก็คงอยู่ไม่ได้ รายได้หลักสำหรับแม่ตอนนี้ เอาจริงๆทุกวันนี้แม่กินเงินเก่าค่ะ ไม่มีธุรกิจ ไม่มีละคร ปีที่แล้วมีละคร2เรื่อง ปีนี้มีอีก2เรื่อง ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ซึ่งไม่พอใช้อยู่แล้ว ละครแม่รับหมดเลย ใครให้เล่นเป็นบทอะไรแม่ก็รับ บ้าๆบอๆแม่ก็รับหมด รับเชิญแม่ก็รับ บางทีไม่ได้เงินแม่ก็รับนะ เพราะแม่ชอบ แม่ชอบที่ได้ไปเจอเพื่อน ได้ออกไปกินข้าวกองถ่าย แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แม่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีก็คือ แม่มีลูกหลานที่ขยัน คือเขาก็ช่วยกันทำกับข้าวขาย ทำนู่นทำนี่ขาย ขายข้าวกล่อง ขายซาลาเปา ขายน้ำปั่น ขายกันนิดๆหน่อยๆในหมู่บ้านนี่แหละ